การฝึกหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มักมีอาการหายใจสั้นตื้น หรือไอมีเสมหะ วัตถุประสงค์ของการฝึกหายใจ หนึ่ง ทำให้การถ่ายเทอากาศของปอดดีขึ้น ป้องกันภาวะปอดแฟบ สอง เพิ่มประสิทธิภาพของการไอ สาม เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ สี่ เพื่อลดแรงในการหายใจ ห้า ทำให้การเคลื่อนไหวของทรวงอกดีขึ้น ข้อควรระวัง ควรหยุดการฝึกหายใจเมื่อมีอาการดังนี้ หนึ่ง เหนื่อยหอบ สอง เจ็บหน้าอก สาม วิงเวียนศีรษะ สี่ ใจสั่น การฝึกการหายใจที่เน้นการหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลม ท่าเริ่มต้น วางมือบริเวณทรวงอก และบริเวณหน้าท้อง เริ่มหายใจเข้าให้ลึก ค้างไว้ สองถึงสี่ วินาที ดันท้องให้ป่องขึ้น แล้วค่อยๆหายใจออก ให้ท้องแฟบลง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งการฝึกหายใจโดยเน้นการขยายตัวของปอดส่วนล่าง ท่าเริ่มต้น วางมือบริเวณซี่โครงใต้ราวนมทั้งสองข้าง หายใจเข้าให้ซี่โครงบานออก หายใจออกกดมือเบาๆ ตลอดจนถึงช่วงสุดท้ายของการหายใจออก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งการบริหารเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของทรวงอกและลำตัว ยืดผนังทรวงอกส่วนหน้าและหลัง ท่าเริ่มต้น แขนสองข้างยกเหนือศีรษะ ตัวตรง ก้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมหายใจออกสุด ชูแขนขึ้นเป็นรูปตัว วี เหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้าเต็มที่ หายใจออกก้มตัวลงมาด้านหน้า ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง การยืดผนังทรวงอกส่วนหลังด้านข้าง ท่าเริ่มต้น มือทั้งสองข้างประสานกัน นั่งบิดลำตัวมาทางด้านขวา ใช้มือด้านซ้ายประคองมือขวาไว้ ก้มตัวเล็กน้อยพร้อมหายใจออกสุด แล้วค่อยๆยกมือทั้งสองข้างขึ้น เอี้ยวตัวไปทางด้านซ้ายในทิศทางเฉียงขึ้นเล็กน้อย พร้อมหายใจเข้าเต็มที่ สลับกันทั้งสองข้าง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง การยืดผนังทรวงอกด้านข้าง ท่าเริ่มต้น ยกแขนข้างซ้ายเหนือศีรษะ แขนข้างขวาเท้าเอว โน้มแขนและลำตัวไปทางด้านขวา พร้อมหายใจเข้าเต็มที่ หายใจออกโน้มตัวกลับมาในท่าเริ่มต้น ทำสลับกันทั้งสองข้าง ห้าถึงสิบ ครั้ง โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ขอขอบคุณค่ะ